จากเสียงตอบรับของดีลเลอร์นะคะที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับเราเป็นจำนวนมากค่ะ เราอยากสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจของเรานะคะให้กับดีลเลอร์ได้ทราบถึงความมั่นคงนะคะและความยั่งยืนของธุรกิจค่ะเราไม่ใช่ธุรกิจ mlm หรือแชร์ลูกโซ่ค่ะซิมปันสุขเป็นซิมมือถือโดยคลื่น FeelsTelecom นะคะบนโครงข่าย TOT ที่มีความมั่นคงของประเทศไทยค่ะเราได้รับใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายจากกสทช.ค่ะ โดยนำแพลตฟอร์มนะคะแบบดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพื่อมาช่วยดีลเลอร์นะคะในการทำการตลาดโดยที่ดีลเลอร์ไม่จำเป็นต้องลงทุนสร้างร้านค่ะและไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าใดๆเลยค่ะดังนั้นเราทุ่มงบการตลาดนะคะเพื่อให้ดีลเลอร์สามารถช่วยเราขยายตลาดนะคะได้อย่างเต็มที่และมีศักยภาพค่ะโดยบริษัทตั้งงบการตลาดไว้ที่สองร้อยล้านบาทนะคะโดยนะคะเป้าหมายปีนี้นะคะเราจะขยายตลาดอยู่ที่หนึ่งล้านดีลเลอร์ค่ะนั่นหมายความว่าบริษัทจะมีหนึ่งล้านหมายเลขค่ะ คิดง่ายๆนะคะค่าเฉลี่ยในการใช้งานค่ะหนึ่งหมายเลขอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทในหนึ่งเดือนนะคะบริษัทจะมีรายได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าล้านบาทค่ะหรือในหนึ่งปีนะคะเท่ากับ สามพัน ล้านบาทแต่นั่นยังไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของเราค่ะบริษัทนะคะได้ขยายนะคะรายได้ของบริษัทต่อไปก็คือจะมีการขายเบอร์มือถือนะคะเบอร์มงคลเบอร์สวย รวมถึงการขายประกันรายได้จากการเติมเงินที่จะทยอยเข้ามาในอนาคตค่ะดังนั้นตลอดโครงการที่ท่านอยู่กับเรานะคะบริษัทสามารถทำกำไรได้จากรายได้ที่แท้จริงนะคะมากกว่า สามพัน ล้านบาทค่ะวันนี้นะคะบริษัท เชิญท่านมาร่วมธุรกิจกับเราโดยที่ไม่มีความเสี่ยงค่ะมีรายได้จริงนะคะและมีอยู่จริงค่ะมาถึงตอนนี้แล้วคุณพร้อมหรือยังคะที่จะมาร่วมธุรกิจกับซิมปันสุขที่ไม่มีคำว่าขาดทุนค่ะมีแต่คำว่ากำไรนะคะเรามาเติบโตพร้อมกันอย่างมั่นคงนะคะและยั่งยืนค่ะถ้าพร้อมแล้วก็แอดไลน์มาได้เลยค่ะ